มากินข้าวอะไรข้าวมันไก่เนาะ
อะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่ไหม หรือจะกินข้าวผัดไข่ข้าวมันไก่หรือข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
ฮะ
ข้าวผัดไข่ ผมดูคลิปนี้เหตุการณ์ ตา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 ตือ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 เย่ ตือตือตือ ตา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 เย่ เย่ ตาตาตา เชียน ตาตา จิม
เออ
ตาตาตา ตาตาตา
ไปซื้อยามันต้องไปบอกอาการเขาเองมันบอกต่อกันอย่างเงี้ยไป ได้เนี่ย
10:50 ตัด ไม่ใช่มาดูนะ
หืม
ไม่ต้องมาดู
มันร้อนเฉยๆนี่แหละอากาศร้อนข้างนอกเฉยๆนี่แหละ
ครับ
มันไม่ได้ตัวร้อนหรอก มันร้อน อบอ้าว ยายนั่งเย็บผ้าอยู่นะโอ้โหเหงื่อไหล ย้อยก้นเลย มันซื้อ เบาะมันมาน่ะมันนั่งไม่ได้หรอกมันร้อน ซื้อโต๊ะนั่งโซฟามันนะเอามาเรียงโซ ให้มันเอาห้องซื้อๆเนี่ย
เออ เอามาเฟืองดิ
ไปเห็นได้ยังไปเห็นตู้ไปเห็นห้องนอนมันได้ยัง
เนาะ เห็นแล้ว
ที่โซฟาเห็นได้ยัง
เห็นแล้ว
หอยโบหรือ
ห้องไหน
สีอะไร
ห้องไหนอะ
ในห้องนอนนะ
ห้องนอนใคร
ห้องนอนแม่บัว
สีอะไรไม่รู้อะ
ไปดูสิ
เอากดนะ
หืม
กดแบบกดนะ มีด้วย
สีอะไร หืม
สีอะไรไม่รู้ วางจำหน่าย วันนี้ ตืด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  ตืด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 